สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ฝนตก <laughs> เด็กหน่อย <laughs> มวนมวนมวน เอาบุญไปอย่างแลนในก้นเขาแท้ ฮะ แลนในก้นเขาแท้
เออเหยียบน้ำ
หืม เนี่ยน้ำ
เหยียบน้ำ
เออ เออ
ใครบ่ได้ ไม่ได้ตั้งใจ
แล่นเล่นน้ำ
มันลื่นเอง
อืม เด็กสิเล่นยังเสร็จเด็กก็ตำตัว อันที่ตำตัวนี่เด้ ตัวผูกนี่ เออเล่นน้ำเล่นน้ำเออ มวนมวน ฝนตกค่ะฝนกำลังเอียนเด็กหน่อยเลยแล่นเล่นน้ำ ตังตังตัง เด็กหน่อยมึน ไอ้แล่นแห้งหลายน้องสิแล่นน้ำก้นแห้งแหมสิมึน เออตังตัง ตังยันลูกบอลแล้ว นั่งลงนั่งลง นั่งลงปั้นดินน้ำพี่ป้ายเออนั่งลงเออปั้นดินเออปั้นดินโอ้ เออนั่งลงนั่งลงปั้นดิน ปั้นปั้นรูปสร้าง เฮ้ยเฮ้ย เด็กหน่อย
เสียงข้างบน
เสียงทางไหน เออเห็นพี่ป้ายบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท้องเอาเด้อท้องท้องท้อง ไปแล้วคุณ นั่นนั่นนั่น ของแล้วของแล้วมาบ่ได้ละเด้อมาบ่ฮอดดอกไป โอ้ย หุยหุยหุยอยากมาเล่นกับพี่ไป
ไปมันดึกหน่อยกัน
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอา เอา
โชว์ของโชว์ของ เอ้า
ปุ่นทั้งปุ่นหยอกกันอยู่
อุ้ม โอ้มือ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  สมัครอะไรได้ดง เออ ไม่ได้ก็มีบอ
หลังฝนตกเด็กหน่อยเล่นน้ำแล้ว เอา
เออที่นะ
เฮ้ย
เด้อ
อาจจะมืนล่มมานะ เสียนไหมเสียนไหม เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ยขี้ต้มติดแม่ตัวเนาะให้น้องเล่นใกล้ๆน้ำแน่ไปหยังเออ อู้ ให้น้องเล่นน้ำแน่อันเล่นลบหน้าลบหลังน้องสิไปน้ำท่านตีเนาะ อุ้มมามึง บอกพี่ป่ายอย่าเล่นหลาย อุ้มเล่นมาท่านบอกเออ
เออ
เล่นมาท่าน
มันมืนแหม่บ่กล้ายืนไกลยันมืนใส่
อืม
พี่ยันล่มแหม
อืม
ยันอุ้มล่มใส่พี่ นั่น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 
<laughs> เออเออแต่ไรเด้อ
พี่ยันอุ้มล่มใส่พี่แหม
เล่นสไลเดอร์เด็กหน่อย โอ
เล่นโซอีก้แล้ว
ยโอ้ย
เล่นโซอีกแล้ว เด็กน้อยเล่นโซอีกแล้ว
อืมอืมอืมเออเออ โอ้ยตัวแตกตัวเนี่ย
โอ้อีก
เฮ้ยเฮ้ย มัน ตึกดินมวนแล้ว
พี่สั่งปลาไหมสั่งปลายางเขามาไหม
อืม
เอ้ยมือ
ให้ไปมานั่งอยุ่พวกนี่เบิ้งให้น้องอันนั้น ให้น้องอยู่นี่
มามามา
โอ้ยเสียมาเกลียขี้ตมยังอยู่นี่ ปูนปูนปูนถ้าปูนกับมวนแห้ง เออมาบ่หอดแล้วแท่นี้ ไป ไป เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยถึงก่อนแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขียดแล้วพี่ไป มาบ่มาบ่หอดพี่ไปเขียดแห้งเออ เอาเออ ไปเล่นโซอีกแล้ว
ของค้าของค้า
เออเท่านี้ล่ะเออเอาเท่านี้ล่ะ
ค้าของค้า ของค้า ของค้าอุ้มได้เลย
<laughs> เออ
บ่หอดดอก บ่หอดพี่ดอก
เออ เออ
บ่หอดพี่ดอก
เออ เขียนให้พี่ไปเออเขียนพี่ไปพี่ไปมาอยู่ไกล
มาว่ะ มาว่ะ เออ
เออย่นดินใส่กันแล้วเออ
เออ
เออเออ
มาว่ะ
จับมือน้ำแน่จับมือน้องแน่
บ่จับมือบ่จับมือจับมือ
อืมเออ
จับมือ อ่าบ่จับมือ
เออเขียนให้พี่ไปแล้ว
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
จับมือเนี่ยจับมือเนี่ย
เอ้ยพี่ไปพี่ไปจับมือแน่จับมือแน่
จับมือเนี่ยจับมือเนี่ย จับมือเนี่ย
เออ
ว้าว
<laughs> อยากให้เขาอยู่ไกลๆเฮ้ยเครียดเครียดเครียด
จับมือ โยนขี้ดินใส่ เฮ้ย โยนใส่ดักเลย มันบ่เปื้อนมั้งครับ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ป่ายเอ้ย
จับมือจับมือ
อยากอยากอยากอยู่ใกล้เขาเออจับมือไว้จับมือไว้
จับมือมา เฮ้ย เอ้ย
<laughs> เครียดเครียดแล้ว จับมือเออจับมือพี่ป่ายไว้เออบ่ไปไกลดอกพี่ป่ายบ่ไปไกล
อย่าดึงมือพี่บ้า อย่าดึงมือพี่บ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะคะเด็กหน่อยเล่นขี้ดินค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ